มาดูมะละกอตอนที่ฝนตกกันดีกว่าค่ะ อันนี้เป็น มะละกอรุ่นแรกนะคะ ก็ถือว่าดกเหมือนกันนะ เกิดรุ่นแรกแต่ มีหลายลูก เดี๋ยวเราก็จะได้กินส้มตำ ต้นนี้แล้วค่ะ ได้เอามะละกอต้นนี้ไปทำส้มตำ ฝนก็ตก มันอากาศดีค่ะ ก็เลยพาทุกคนมา เดินชมบรรยากาศดีกว่า น้ำก็กระเด็นใส่นะคะเนี่ย น้ำจากหลังคา แต่ก็ไม่เป็นไรไงบรรยากาศดี โดนฝนนิดๆหน่อยๆ คงจะไม่เป็นไร พริกของเราก็มีนะคะ ปลูกเองอีกเหมือนกันไง มีมะละกอแล้วก็ต้องมี ต้นพริกค่ะ ต้นในนี้ก็มีไอ้อะไรอะกระถินก็มีค่ะ แล้วก็มีใบชะพลู ใบชะพลูเนี่ย มีมานานแล้วค่ะ เยอะด้วย อยู่ใกล้ๆกันก็จะมี ตะไคร้ค่ะ อุ้ยฝนก็เริ่ม ตกหนักขึ้นกว่าเดิมแล้ว ก็อาจจะดูรกไปสักนิดหนึ่งนะคะ หน้าฝนก็อย่างนี้แหละ เผลอแป๊บเดียว หญ้าก็ขึ้นเต็มเลย อืม พริกสดๆ ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้ เอ่อ ฉีดยาฆ่าแมลงอะไรเลยนะคะ เราปลูกกันแบบ ปลอดสารกันจริงๆเลยอ่ะ เว้ย ฝนตกหนักแล้วว่ะ เริ่มตกหนักกว่าเดิมแล้ว โทรศัพท์โดนน้ำฝนค่ะ มาชมต้นมะเขือกันต่อค่ะ ต้นมะเขือต้นนี้ก็ ไม่ได้ปลูกอีกเหมือนกันค่ะ มันขึ้นเองค่ะ มีอยู่ประมาณสองสามต้นค่ะ อยู่ตรงเนี้ย มันขึ้นเองเพราะอะไร เพราะว่า ตอนที่มีงานนะ ส่วนหนึ่งก็คือล้างจานอยู่ตรงนี้อ่ะ มันก็เลยติดมากับ ถ้วยจานกับเศษอาหารที่เรา บางทีบางบางลูกมันก็เน่าอ่ะ ขยะขยะอะไรก็ ก็คงจะแบบ มันก็หล่นอยู่แถวนี้ แล้วทีนี้มันก็เกิดขึ้นมาค่ะ ฝนตกมันก็เกิดขึ้นมา ต้นนี้ก็จะใหญ่หน่อย มันจะมีต้นมะเขือ ต้นมะละกอ มะละกอ แล้วก็ต้นมะเขือเทศ แต่ต้นมะเขือเทศเนี่ย ไม่ได้กินสักลูกค่ะ เนี่ย คือมันเน่าค่ะ ลูกมันเน่าตอนที่ตอนที่มีงานน่ะ ก็ส่วนหนึ่งก็คงจะทิ้งอยู่ตรงนี้ค่ะ มันก็เลย ขึ้นเอง นี่อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้เก็บไปหลายรอบแล้วค่ะ มันลูกมันโตแล้วเราก็เก็บไปกินนะ ต้นนี้ก็อีกต้นหนึ่ง ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะคะ โอ้หญ้าขึ้นเยอะเลย หน้าฝนนี่หญ้าเกิดดีเหลือเกิน ดูหญ้าค่ะ วันไหนว่างก็คงจะต้องมาถอนหญ้าแล้วค่ะ อืม อันนี้ต้นผักขมค่ะ เขาก็เก็บไปแล้วยอดมันยอดอย่างใหญ่เลยนะอวบอวบใหญ่ๆเลย นี่ดู ต้นมะเขือของเรา ภูมิใจนำเสนอมาก ไม่ได้ปลูกแต่ว่าได้กินมะเขือสดๆจากต้นค่ะ